สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ วันนี้เราจะมาเก็บผักหวานกันนะคะ ผักหวานที่สวนหลังบ้านนะคะ นี่ค่ะ มาดูก่อนป้า ผักหวานออกเต็มต้นเลยนะคะ โอ้โห ดูสิคะ ยอดอ่อนๆอ่อนๆทั้งนั้นเลย โอ้ วันนี้ท้องฟ้าก็ครึ้มนะคะ ครึ้มเหมือนฝนจะตกเลย โอ้ นู่น เป็นตาฝนตกแท้ โอ้ครึ้มทั่วเลยนะคะ ไม่แดดนะคะ บรรยากาศดีดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บผักหวานกันค่ะ อ่อนจังเลยยอดผักหวาน ผักหวานแตกยอดสวยสวย เก็บผักหวานแกงใส่ปลาย่างก่อนนะคะ ถึงฤดูออกก็เต็มต้นเลยนะคะแม่หนิงคือว่าจะขึ้นเขานะคะ ขึ้นเขาไปเก็บผักหวาน พอดีครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ มืดหมดเลยนะคะ ท้องฟ้าครึ้มมืดก็เลยไม่กล้าขึ้นเขาคนเดียวนะคะ เลยมาเก็บที่สวนหลังบ้านนะคะ ก็เลยมาเก็บที่สวนหลังบ้านเลย พรุ่งนี้ก็จะขึ้นไปอยู่ ถ้ามันไม่ครึ้มฝนนะคะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ก็ขึ้นไปคนเดียวก็กลัวอยู่ กลัวจะลงมาไม่ทันฝนตก โอ้ย มันก็ไม่รู้จะไปหลบที่ไหนได้เนาะ เกิดฝนตกไปคนเดียวมีเพื่อนไปก็ยังดีหน่อย หาชวนเพื่อน เพื่อนก็ไม่ไปนะคะ คือเขาบอกว่าเขาเก็บอยู่ที่บ้านเขา ผักหวานใครก็ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ แต่ส่วนเราอยากไปเก็บผักหวานบนภูเขาค่ะ ผักหวานบนภูเขามันจะอร่อยกว่า หอมหวานกว่ากันนะคะ กับผักหวานที่เราปลูกนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ นี่คือผักหวานปลูกนะคะ ปลูกที่หลังบ้านค่ะ ก็อยากไปเก็บที่ภูเขาเด้ คงจะเต็มต้นเนาะ จะเต็มแบบนี้แหละ โอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ ไปหาชวนใครเนาะ ชวนแม่เจ้ยบ่ แม่เจ้ยก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว อยากจะชวนไปเก็บผักหวาน บนภูเขา ก็ภูกระโล้นภูเหล็กไฟ คงไปไม่ถึงหรอกค่ะภูเหล็กไฟไกล ก็คงจะไปแถวภูกระโล้นนี่ก็โอ้ยพอกินแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มออกเยอะแล้วนะคะ นี่ค่ะ ยอดอ่อนอ่อนอ่ะเรามาหาเก็บต้นนี้ โอ้ต้นนี้ก็สวยเลย คือเดียวคือเดียวกำลังออก ถ้าเราไม่เก็บนะคะ ยอดผักหวานก็จะแก่นะคะ ก็จะไม่ป่งอีกนะคะ ถ้าเราเก็บบ่อยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แตกยอดขึ้นมาเรื่อยๆ พอดีซื้อปลาย่างนะคะ ไว้ ก็จะแกงใส่ปลาย่างนะคะ เย็นนี้นะคะ ต้นมะนาว มะนาวก็แตกยอดแล้ว ก็จะใส่ชะอมด้วยเหมือนเดิม มะนาวก็แตกยอดแล้ว ยอดป่ง แล้วก็เป็นดอกด้วย ดอกมะนาว โอ้ ต้นนี้หนู เหมือนเดิม ช่วงนี้ผักหวานออกนะคะ มันก็ต้นไหนก็ได้ทุกต้นเลย เก็บแค่สวนหลังบ้านนี้ก็พอแกงแล้ว โอ้ย โอ้ย น้ำเกี่ยวหัว เราก็จะเก็บอยู่สวนหลังบ้านนี่แหละ เดี๋ยวไปดูต้นนั้นก่อน สวนทุเรียน สวนผักหวาน มะพร้าว โอ้ย ฝนเอ้ย ตกลงมาใส่ต้นไม้ด้วยเถิด ให้ต้นไม้เย็นชื่นใจสักทีเถอะเนาะ โอ้ ไปดูต้นนั้นก่อน ต้นนั้นสิดกกระทู้ อะไรไก่เอ้ย ป้า ต้นนี้ โอ้โห โอ้โห ต้นนี้คือออกแท้ เรายิ่งเด็ดยิ่งออกนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดนะคะ ถ้าเราไม่เก็บนะคะ มันก็จะไม่แตกยอดนะคะ มันก็จะแก่นะคะ เราจะต้องเก็บนะคะ เพื่อให้มันแตกยอดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ยอดใหญ่จริงเลยจริง โอ้ นี่ ป้า เก็บแค่นี้ก็เหลือกินแล้ว แค่นี้ก็จะเหลือกินแล้วโอ้ต้นนั้นยิ่งโอ้โห ไปดูต้นนู้น FC คะ ตาติ โอ้ โอ้โห ต้นนี้ยิ่งเต็มเลย เฮ็ดจังไรค่อยจะกองลงมาเนาะเหนียวลงมานะคะ เหนียวลงมา ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ตกสักทีซะฝนเอ๋ย อยากจะให้ฝนตกจังเลย จะได้ต้นไม้จะได้ สวยงามเร็วนะคะ ต้นยางก็จะได้กรีดเร็วนะคะ ได้เยอะแล้วนะคะ ดูสิคะ เก็บแค่ไม่กี่ต้นเองนะคะ ก็พอกินแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็เหมือน ต้นนี้ก็ออกเหมือนกัน จนแก่ โอเคค่ะ คลิปนี้ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ